สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำการแน่นอนว่าเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากทาดา เห่อแกะกล่องนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยพี่จอยก็มีมาทั้งหมดสองกล่องด้วยกันแล้วก็จะเป็นกล่องสีดำๆแบบนี้ก็ต้องจะเป็นของแบรนด์ Chanel แน่นอนนะคะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันทีละกล่องเลยค่ะก็พี่จอยจะเรียงลำดับจากไอเทมที่ซื้อก่อนแล้วก็ซื้อหลังนะคะเอาเป็นว่าเรามาดูกล่องนี้กันก่อนเลยค่ะเพราะว่ากล่องนี้พี่จอยซื้อก่อนเนาะก็จะมาเป็นกล่องประมาณนี้นะคะซึ่งคิดว่านะถ้าเกิดว่าใครที่ดู vlog ก่อนหน้านี้ก็จะเห็นแล้วว่าแวบๆอะไรอย่างนี้เนาะว่าพี่จอยมีการถือแล้วก็สะพายไป vlog มาเรียบร้อยแล้วหรือว่าใครที่ติดตามกันทาง Instagram อาจจะเห็นพี่จอยทำเอ่อเป็นการโพสต์รูปเนาะถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเราก็จะมาเปิดกันเลยนะคะขออนุญาตใช้สองมือทาดา นี่เลยค่ะพอเปิดออกมานะคะเราก็จะเจอกับเป็น care book นั่นเองนะคะก็จะมาเป็น แบบนี้ประมาณนี้นะคะก็ไม่ได้มีอะไรเนาะเดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนนะคะแล้วก็ข้างในเนี่ยเราก็จะเจอกับถุงซึ่งเขาจะมาเป็นถุงผ้าสีดำแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีตัวหนังสือ Chanel อยู่นะคะกล้องอาจจะมีความแบบว่าวูบวาบนิดนึงเนาะเพราะว่าแสงวันนี้คือแบบค่อนข้างจ้าเลยทีเดียวจริงๆข้างในเนี่ยเขาจะมีริบบิ้นด้วยนะคะแล้วก็มีดอกคาเมเลียแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาน่าจะ เรียกว่ายังไงพันอยู่กับตัวกล่องเนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยพี่จอยซื้อมาเป็นมือสองนะคะเขาก็เลยไม่ได้พันให้เนาะแล้วก็เราก็ไม่ได้มีความสามารถพอในการที่จะพันกลับเข้าไปนะคะโอเคเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าในถุงนี้เป็นอะไรนะคะคือจะบอกว่าตอนแรกอะพี่จอยเข้าใจว่าตัวเนี้ยเขาน่าจะมาเป็นถุงผ้าแบบที่มีหูรูดข้างบนค่ะแต่ว่า เขามาเป็นถุงผ้าที่คล้ายๆกับเวลาที่เราซื้อ wallet on chain นะคะก็จะเป็นแบบเดียวกันเลยเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Chanel เขาอะไรยังไงของเขานะคะโอเคเรามาดูกันเลยดีกว่าทาดานี่เลยนะคะพอเปิดออกมาก็จะเจอกับหูหิ้วก่อนเลยนะคะก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่มี top handle นั่นเองนะคะก็จะเป็นรุ่น Vanity นั่นเองนะคะสวยงามมากๆเลยแล้วก็น้องจะมาเป็นสีขาวนะคะซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นพิเศษค่ะคือจะเป็นพี่จอยคิดว่าน่าจะเรียกว่าแบบเป็น seasonal อะไรประมาณนี้เขาน่าจะออกมาช่วงประมาณกลางๆปีนะถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดนะคะก็ถ้าสังเกตดูข้างหน้าเนี่ยสังเกตดูตรงโลโก้ ซี ซี นะคะเขาจะเป็นโลโก้ที่มีความ เป็นหยักๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีมี detail ตรงเนี้ยเออมันจะไม่ใช่โลโก้แบบปกตินะคะแล้วก็ตรงหูหิ้วนะคะก็จะเป็นหูแบบเป็นร้อยๆเป็นแบบร้อยกับสายหนังอีกทีนึงนะคะแล้วก็ตัวสายเนี่ยก็จะเป็นร้อยๆแบบนี้ซึ่งสังเกตดูดีๆนะทุกคนว่าสายเนี่ยเขาจะเป็นแบบเป็นโซ่สองชั้นอะ แล้วก็จะเป็นสายหนังร้อยอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งจะบอกว่าสีนี้เป็นสีขาวที่สวยมาก นี่พี่จอยเทียบให้ดูกับสีขาวใบข้างหลัง ไม่รู้ว่าแบบมันโฟกัสหรือเปล่านะ แต่ก็จะเห็นอยู่ระดับหนึ่งว่าขาวอันนี้เนี่ยเขาจะเป็นขาวครีม คือจะมีความแบบครีมครีมหน่อยในขณะที่ขาวเนี่ยจะเป็นขาวแบบ ซีดๆอะบอกไม่ถูกเห็นไหมเออ น่าจะ น่าจะพอเห็นอยู่นะคะ แล้วก็ซิปจะอยู่ตรงนี้ คือจริงๆอ่ะเขาจะชอบเอาซิปอะไว้แบบนี้ข้างๆโลโก้ แต่ส่วนตัวแล้วเรารู้สึกว่า มันดูเกะกะ พี่จอยก็เลยจะชอบแบบซ่อนซิปไว้ข้างหลังแบบนี้นะคะ จะบอกว่าใบนี้ตอนที่ได้มาเนี่ย ตะลึงมาก เพราะว่าเขาเป็นใบที่ เขาดูแพงอ่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ ตัวที่เป็น Vanity อ่ะ มันเคยผ่านมือพี่จอยมาบ้างแล้ว แล้วเราก็จะพอมีไอเดียอยู่บ้างว่าแบบเขาจะเวลาสัมผัสแล้วเขาจะมีความรู้สึกยังไงนะ ซึ่งใบนี้เนี่ยความรู้สึกคือมันแพงมาก แล้วก็เขาจะมีความหนักด้วยโซ่ของเขาที่แบบเป็นโซ่แบบสองชั้นอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ มันก็จะแบบเวลาจับอ่ะ มันจะดูแข็งแรงแล้วก็ดูหนักดูแพงกว่ารุ่นที่เป็น Vanity ธรรมดานะคะ แล้วก็หนังเนี่ยจะบอกว่าหนังดีมาก เดี๋ยวจะลองบีบให้ดูนะคะ เห็นไหมว่า พอบีบแล้วเนี่ยเขาจะมีความแข็งอะ คือเหมือนกับว่าเขาบุตัวหนังอะให้มันแบบเป็น structure เป็นทรงที่แบบแข็งในระดับหนึ่งนะคะ ซึ่งแบบต้องบอกเลยว่าชอบมาก เดี๋ยวพี่จอยจะเอาข้างในให้ดูนะคะ ก็รูดซิปออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็จะมีในส่วนของกระจกให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เขาก็จะมีการแบบว่ายัดอยู่นะคะ อันนี้ก็แถมมากับตัวกระเป๋าเลยเนาะ แล้วก็สังเกตดูว่าพี่จอยอ่ะใส่ตัว เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นที่จัดระเบียบกระเป๋านะคะ อันนี้ก็จะเป็นของแบรนด์การดา Bag in Bag นะคะ เหตุผลที่ชอบของแบรนด์นี้นะ แกสังเกตดูว่าเนี่ยคือตัวกระเป๋าอ่ะเขาจะออกแบบเป็นช่องใส่ลิปสติกมาให้ตรงนี้ด้วย แล้ว ของแบรนด์นี้เนี่ยเขามีที่รองอ่ะที่จัดระเบียบกระเป๋าอ่ะแบบที่มันมีโค้งๆแบบเนี้ยให้เข้ากับตัวตัวหนังที่แบบเป็นดีไซน์ของตัวกระเป๋า เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยชอบมากเพราะมันตอบโจทย์แล้วก็มันก็จะไม่ทำให้ตรงเนี้ยถูกแบบบีบลงไปเพราะว่าบางใบเนี่ยพี่จอยเห็นมันจะโดนบีบแบบนี้แล้วมันก็จะบี้ซึ่งแบบเราไม่ชอบนะคะซูมดูใกล้ๆเห็นไหมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็เขาก็จะมีช่อง ตรงนี้ให้ด้วยนะคะก็สามารถแบบใส่ในช่องในอะไรได้คือใบนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเข้ามาเป็นสีขาวแล้วก็ข้างในเนี่ยสังเกตดูว่าเขาจะเป็นหนังนะคะทุกคนจะไม่ได้มาเป็นผ้านะคือตอนแรกอะพี่จอยเข้าใจว่าเขาจะเป็นผ้าแต่จริงๆแล้วคือวัสดุเนี่ยเป็นหนังทั้งข้างในข้างนอกเลยแล้วเป็นหนังสีขาวเนี่ยพี่จอยมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะมีความบอบบางแล้วก็อาจจะเลอะเทอะหรือว่าโดนรอยเล็บข่วนอะไรเงี้ยได้ง่ายก็เลยตัดสินใจซื้อแบบที่จัดระเบียบของทางแบรนด์นะถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวพี่จอยจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงช่องคำบรรยายนะจ๊ะแล้วก็ข้างหลังของตัวกระเป๋านะคะก็จะมีช่อง หนึ่ง สอง สาม สามช่องนะคะ ให้ใส่บัตรได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะปั๊มโลโก้ Chanel Made in Italy นะคะ ซึ่งใบนี้ก็คือ Made in Italy นั่นเอง ก็เดี๋ยวพี่จอยจะแกะสติกเกอร์ออกแล้ว เพราะว่าตั้งแต่ได้มาเนี่ยเรายังไม่ได้แกะ เพราะว่าเรากะว่าเราจะมาแบบแกะตอนที่แบบทำคลิปเห่อแกะกล่อง จะบอกว่าใบเนี้ยคือโชคดีมาก เพราะว่าสภาพแบบใหม่มาก แม้กระทั่งว่าแบบซีลแบบกระจกตรงเนี้ยก็ยังอยู่นะคะ คือเจ้าของคนเก่าเนี่ยเขาแบบน่าจะใช้น้อยแล้วก็ดูแลดีด้วย เพราะว่าตัวกระเป๋าคือเหมือนใหม่ทุกประการเลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าพี่จอยได้มาในราคาที่แบบดีมากๆด้วยนะคะ โอเค เราก็จะมาทำการแกะแล้วนะคะ นี่เรียบร้อย เดี๋ยวขออนุญาตส่องก่อน ช็อต feel คือจะบอกว่าฉันอะไม่ชอบกระจกของ Chanel อะแกะแต่ไม่รู้ว่าในในกล้องจะเห็นไหมในกล้องอาจจะมองไม่เห็นเนาะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยอาจจะดูไม่ออก คือมันเป็นกระจกที่เป็นกระจกจีนอะแกนึกภาพกระจกจีนออกไหมกระจกที่มีราคาถูกแล้วเวลาส่องไปอย่างเงี้ยหน้าตามันไม่ใช่รูปทรงที่แบบที่ควรจะเป็นอะแกนึกออกป่ะฉันก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบ Chanel ควรจะปรับปรุงในเรื่องของคุณภาพกระจก เพราะว่ากระเป๋าอะใบละเป็นแสนนะใบเนี้ยเชื่อว่าออกช็อปน่าจะแบบแสนกว่าๆอะไรเงี้ยแต่ว่ากระจกคือไม่ได้เลยคุณภาพกระจกอันนี้คือขอติแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะเพราะว่าอย่างอื่นคือแบบชอบมากไม่มีอะไรติเลยแล้วใบนี้ก็คือแบบน่ารักทุกทุกอย่างแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่พี่จอยชอบมากเลยนะคะก็คือตรงนี้เลยนะคะจะเป็นแบบซีซีไขว้ซึ่งแบบเฮ้ยมันน่ารักมากๆเลยอ่ะคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้พี่จอยอ่ะชอบรุ่น Vanity เนี่ยก็คือตัวที่มีซีซีไขว้อยู่ตรงข้างใต้นี้นั่นเองนะคะใบนี้ก็จะมาในกล่องที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะซึ่งค่อนข้างสูงเนาะจะเป็นกล่องแบบสี่เหลี่ยม square เลยนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาทำกล่องทรงนี้เนาะทาดาเปิดออกมาอันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จนะคะเพราะว่าเราเพิ่งจะไปช็อปมาเหมือนเดิมเลยนะคะก็จะมีเอ่อ care card มาให้ประมาณนี้นะคะแล้วก็ข้างในเนี่ยเราก็จะเจอกับตัวกระเป๋านั่นเองนะคะเดี๋ยวเราหยิบออกมาเลยถุงผ้าเนี่ยรอบนี้ใบนี้จะมาเป็นถุงผ้าแบบเป็นถุงผ้าผ้าที่มันควรจะเป็นอะเออทาดาและรุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่น mini Vanity นะคะยังไงล่ะก็คือ Vanity สองใบเลยนะคะคือใบเมื่อกี้ที่เราเห่อแกะกล่องไปก่อนหน้าเนี่ยเขาจะเป็นไซส์ปกติส่วนใบนี้เขาจะมาเป็นไซส์มินินะคะอ่ะให้ดูนะคะก็จะมีความแบบแตกต่างในเรื่องของไซส์อยู่นิดนึงนะคะก็ตัวนี้ก็จะเล็กลงประมาณครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูก่อนก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแบบคลาสสิกเลยนะคะเป็นรุ่นปกติสังเกตดูหูเนี่ยก็จะเป็นหูหนังทั่วไปเลยแล้วก็ตรงสายเนี่ยเขาก็จะเป็นสายแบบสายปกติเลยนะคะจะไม่ได้มีแบบว่าโซ่เขาเรียกว่าอะไรอะโซ่แบบ โซ่ซ้อนกันสองเส้นเหมือนกับ รุ่นนี้ อันนี้เดี๋ยวพี่จอยลองให้ดูนะคะ ไม่รู้จะโฟกัสหรือเปล่า เห็นปะ เขาก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของสายโซ่นะคะ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นแบบปกติเลย ความอะไหล่ต่างๆนะคะ ความแบบโลโก้ ซี ซี ไขว้ก็จะเป็นโลโก้แบบปกติ แต่ว่า ใบนี้เนี่ยจะมาเป็น light gold hardware นะคะ คือพี่จอยอ่ะอยากให้เขาทำเป็น gold hardware มากๆ แต่ช่วงหลังเนี่ย Chanel ชอบทำ light gold ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงชอบทำ แต่ว่าใบนี้จะเป็น gold hardware ปกตินะคะ สังเกตดูว่าเขาก็จะมีความแบบทองกว่า แต่ว่าไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยมันจะมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะ แต่ว่าของจริงเนี่ยตัวนี้อะไหล่จะมีความแบบทองเลย ซึ่งแบบสวยมากๆ ก็จริงๆดีไซน์ก็จะคล้ายๆกับใบเมื่อกี้เลยนะคะ ข้างหน้าข้างหลังก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นซิปของเขานะคะ แล้วก็ข้างใต้เหมือนเดิมเลยก็จะมีแบบ ซี ซี ไขว้ซึ่งเป็นอะไรที่แบบชอบมาก คือแบบเราชอบใบเนี้ยเพราะอันนี้เลย แต่พี่จอยจะบอกว่าใบเนี้ย เดี๋ยวฉันจะลองบีบให้ดูนะแก คือมันเป็นใบที่เห็นไหม เวลาจับดูแล้วอ่ะ มันจะ ไม่ให้ความรู้สึกแพงเหมือนกับใบสีขาว ใบสีขาวเนี่ยคือในกล้องอ่ะ เราอาจจะรู้สึกว่าแบบเออมันก็ดูสวยเหมือนกันทั้งสองสองใบ แต่ว่าเวลาจับแล้วเนี่ย แกจะรู้สึกได้เลยว่าแบบใบสีขาวเนี่ย คุณภาพของหนังแล้วก็ทุกอย่างคือแบบดีกว่าใบสีดำมากๆเลย แต่ว่าสีดำเนี่ยด้วยความที่เขามาเป็น combination แบบดำทองอะไรเงี้ยเขาก็ดูแบบคลาสสิกดูสวยเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าไม่ได้จับด้วยมือเปล่านะคะเขาก็แบบเออดูสวยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่จอยจะเอาข้างในให้ดูนะคะ ก็ประมาณนี้จะบอกว่าซิปลื่นนะคะซิปลื่นทั้งสองใบเลย ใบนี้เนี่ยเอ่อเขาจะมาเป็นหนังสีดำซึ่งพี่จอยมองว่าเขาอาจจะไม่ได้มีความแบบเลอะเทอะอะไรง่าย ก็เลยไม่ได้ซื้อตัว จัดระเบียบ แต่จริงๆจะบอกว่าหาซื้อไม่ได้ด้วยนะคะ คือไม่รู้ว่าทางร้านเขามีหรือเปล่า แต่ว่าพี่จอยอะลองหาดูแล้วคือแบบเขาไม่มีนะคะของไซส์นี้ก็เลยยังไม่ได้ซื้อเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ก็จะปั๊ม Chanel Made in Italy ใบนี้ก็ Made in Italy อีกหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ข้างๆเนี่ยก็จะมีช่องใส่ลิปสติกให้เหมือนกัน แล้วก็จะมีกระจก ซึ่งกระจก เหมือนเดิมนะคะ เป็นกระจกจีนแบบ เป็นกระจกที่แบบแกคือจะบอกว่าถ้าเกิดว่าจะทำกระจกแบบนี้ออกมา ไม่ต้องมีกระจกเลยจะดีกว่า คือแบบทำให้มันเป็นหนังปกติไปเลยอะไรเงี้ย เออ แบบ แอบนอยอ่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งสองใบนะที่พี่จอยมาเห่อแกะกล่องให้กับเพื่อนๆได้ดูกันในวันนี้เนาะก็หวังว่าจะชอบเอาไว้ถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยใช้ไปแล้วมีอัปเดตอะไรยังไงก็จะมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูกันอีกทีนึงนะคะก็ ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่คอลเลกชันจะบอกว่าปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่พี่จอยอะซื้อ Chanel แบบหลายใบเหมือนกันนะ คือแบบไม่คิดว่าจะซื้อเยอะขนาดนี้ สองใบนี้น่าจะเป็นสองใบสุดท้ายของปีแล้ว หรือเปล่าหรือว่าอาจจะยังไม่ใช่นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเราคอยติดตามกันนะคะ เพราะเดือนนี้ก็เดือนธันวาแล้วนะคะ ก็จะสิ้นปีแล้วเดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่ก็อาจจะค่อยว่ากันใหม่นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปเห่อแกะกล่องในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย